เริ่มจากพี่เซนเลยเนาะวันนี้ครับกับ แอบหลงรัก The Series ครับ
ครับผมวันนี้ก็เป็นการ on air ตอนจบกันครับ ซึ่งเรา on air กันจบไปเมื่อวานแล้ววันศุกร์แต่ว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ครับ เราก็เหมือนเอา uncut พิเศษเนี่ยมา on air กันนะครับผมมาดูกันในโรงครับพาไปพี่แฟนคลับด้วย แล้วก็พวกเรานักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนมาร่วมแบบว่า เรียกว่าส่งความสุขแบบเป็นครั้งสุดท้ายของซีรีส์เรื่องแอบหลงรัก The Series กัน
ครับ
ครับ
หลายคนไม่จุใจในส่วนของที่ฉายในทางช่องก็ต้องรอดู uncut
เออ ดู
ผม
ก็ต่อ
uncut
บอกเลยว่าที่ฉายที่ช่องนะครับ ประมาณ สี่สิบ กว่านาทีใช่ไหมแต่ว่าฉายเนี้ยครับ
อ่า
เท่ากับหนังโรงเลยประมาณเกือบ สอง ชั่วโมงได้
อ่า
ใช่ครับ จุใจจุใจเลย
คือเรามี uncut ไว้อะไรเยอะขนาดนั้นเหรอพี่เซน
ถูกต้องครับ uncut เยอะมาก เออ spoil เล็กๆว่าตอนจบนะครับ คนละตอนจบกัน
อืม
ประมาณนั้น
อ่า
มีซีนเพิ่มมีซีนตอนจบเพิ่มขึ้นมา ใช่ครับ
สำหรับตอนจบมันจะมีความพิเศษที่แตกต่างจาก uncut อื่นๆยังไงบรรจุเข้าไป
แน่นอนครับ เอาเอาที่เราแบบนำก่อนเลยในเรื่อง comedy ของเรา นะครับ
อ่า
เราจะได้เห็น comedy อะไรหลายอย่างเนี่ยในในแบบว่า uncut ตรงนี้ด้วยในโรงกันครับผมรวมถึงแบบว่าการสมหวังของแต่ละคู่ที่เราจะมีแบบใส่เพิ่มมีการเล่าเพิ่ม หรือแม้แต่ว่าจุดเซอร์ไพรส์สุดท้ายท้ายสุด
อืม
พูดมากไม่ได้จริงๆ พูดมากคือ spoil อยากให้ไปดูใน uncut เอง หลังจากดูในโรงเสร็จแล้วสามารถดูใน YouTube ได้เลยนะครับผม YouTube Idol Factory ครับ
อ่า
แล้ววันนี้ค่ะนอกจากเราจะได้ดู uncut พิเศษแล้วมีความพิเศษอะไรคะเซน
มีความพิเศษครับ เดี๋ยวน้องๆจะมาโชว์เนาะวันนี้เรามาโชว์กันมี fansign ด้วยนะครับน้องๆแต่ละคู่ก็จะมีทำโชว์มาพิเศษนะครับผมหรือว่านี่พี่ ครับ
โชว์ซีนอะไรหรือเปล่า มีอะไร
อันนี้เป็นแบบว่าเป็นเป็นโชว์แบบน้องๆมาร้องเพลงเลยใช่
อ่า
อาจจะมีความพิเศษนี่เดี๋ยวคนนี้เขาจะมาแบบว่าโชว์ความพิเศษพิเศษด้วยอ่า ไม่ใช่แค่นั้นเดี๋ยวเรานะครับความพิเศษของวันนี้ผมจะมาพูดและเล่าถึง line up ของ Idol Factory นะครับในปีนี้ด้วยนะครับว่าเดี๋ยวเราจะมีอะไรเกิดขึ้นกัน เราจะมีรายการมีละครหรือมีซีรีส์อะไรที่เราจะผลิตกันต่อกัน ประมาณนั้นครับ
พี่เซนพูดถึงกระแส feedback หน่อยโอ้โห
ครับ
ดีมาก
ดีดีมากเลยเหมือนกันในฐานะผู้จัดเป็นไงบ้างฮะ
โอ้ย ดีใจครับ ผมดีใจมากคือตอนแรกเราก็ไม่คาดคิดว่า feedback จะดีขนาดนี้ หรือว่าเราแบบว่าเริ่มต้นมาตั้งแต่แรกกับน้องๆทุกคนกับทีมงานจนวันเนี้ยซีรีส์แบบว่า
อืม
จบแล้ว
อืม
รู้สึกว่าแบบดีใจ อีกข้อหนึ่งคือรู้สึกว่าไม่ต้องไปห้องตัดแล้ว <laughs> ไปทุก week เลยนะครับ ประมาณนั้น
เจออุปสรรคบ้างไหมพี่พี่เซน
เยอะมากครับ นี่คนนี้เขารู้ดีเลย ต้องถามน้องเซ้ง
พี่เสง
อุปสรรคของพี่ที่พี่ถ่ายทอดให้เราฟังหน่อย
อ่าอ่าเล่าฟังหน่อย
น้ำท่วมน้ำท่วม
คือพี่เซนก็จะแชร์บ้างไม่ว่าจะเป็นการที่เราจะไปออกโลต่างจังหวัดอย่างบ้านของ
ครับ
อืม
ตัวโต๊ะเองที่ตอนแรกดู
อือฮึ
อืม
พื้นที่ไว้ที่เป็นทุ่งนาเลย แต่ว่าพอพี่เซนจะไปออกกองจริงเนี่ยน้ำท่วมที่โลครับ
ครับ ใช่
ใช่
คือ feel เรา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 อยากให้แบบว่าเอามาครับมาครับน้องไพน้องไพ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับผม
อ่า
น้อง
สวัสดีครับ
น้องติดธุระน้องติดธุระน้องติดธุระน้องเลยเพิ่งมา
อ่า
นะครับ ไอ้อะน้ำท่วมน้ำท่วมน้ำท่วม
น้ำท่วมน้ำท่วมใช่ครับ
คือผมว่าอยากอยากให้แบบเขาแบบอารมณ์แบบ feel แบบ น้องโต๊ะขี่ควายอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออมีผ้าขาวม้า
น้องกระบือ
พอไปถึงปุ๊บนะครับผม น้องกระบือน้องกระบือ
น้องกระบือ
น้องน้องน้องควายของเราไว้แหละ น้องควายของเราครับ น้ำท่วมน้องควายเดินไม่ได้
ไม่ได้
อะไรอย่างงี้ประมาณนั้นครับ
สูงไป
รวมถึงว่าแบบว่าช่วงโควิดด้วยที่แบบว่าเราเนี่ยไม่สามารถออกกองกันได้เนาะเราก็มีแบบว่าต้องแบบว่าเวิร์กช็อปกันเองที่บ้านมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยวิดีโอคอลเพื่อทำบทกันประมาณนั้นครับ
ครับพี่บิลลี่หน่อยครับยังไงบ้าง
ครับ
ครับ
ครับผม
เออจบ
จบแล้วเป็นไงบ้าง
กระแสดีเรตติ้งดีคู่จิ้นอะไรของเรา
อ๋อก็ ที่จริงก็คือพวกเราอ่าน feedback กันตลอด พวกเราได้อ่านแบบว่าทั้งคอมเมนต์ทั้งในโซเชียลทั้งใน Twitter โซเชียลทุกช่องทางพวกเราอ่านตลอดพวกเราดีใจที่แบบว่าทุกคนมีความสุขกับเรื่องราวแอบหลงรักของพวกเรา นั่นแหละก็คือที่พวกเราต้องการจะส่งมอบความสุข แล้วก็รอยยิ้มให้ทุกคนทุกวันศุกร์ก็พวกเราส่งไปถึงแล้วก็ดีใจที่ทุกคนได้รับรอยยิ้มของพวกเรา
เรียกว่าส่งกันแบบดูดดื่มเลยทีเดียว
เนาะ
ส่งรอยยิ้มใช่ไหมครับ
น่ารักน่ารัก
อ๋อเป็นจุดขายครับ
ขาย
จุดขายของพี่เหนือ
ใช่พี่เหนือเขาจะมาแบบว่าโอบโตะ อะไรอย่างเงี้ย
ห้องโต๊ะมันร้อนนะ
โอ้โหโตะมันร้อน ผมไม่เข้าใจเลย คนเลยผู้ถอดเสื้อได้ทุก อี พี นะฮะ
พี่เซ้งเป็นไงครับผมชินกับรอยจูบของพี่บิลลี่หรือยังฮะ
ชินผมผมว่ามันก็ไม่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 ชินนะครับผม
ไม่ชิน
ใช่ฮะแต่
ทำไมต้องตะกุกตะกักด้วยอ่ะเรา
จริงๆก็วันนี้ยังยังยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่เลยครับผมที่แบบว่ามันมาเดินทางมาถึงตอนจบแล้วยังนึกถึงแบบวันแรก ๆอยู่เลย ยังไม่ยังรู้สึกว่าแบบมันผ่านไปเร็วมากเลย แล้วก็ดีใจครับที่แบบวันนี้แบบว่าทุกคนชอบในแบบซีรีส์ที่เราได้นำเสนอรวมถึงมีความสุขด้วย
ครับ
อ่ะคู่ถัดมาหลังๆนี่คู่เราก็แรงเหมือนกันนะเออ
เรียกได้ว่าผ่านมา สิบสาม อี พี แล้วครับ มันความรู้สึกมันเก็บอยู่ข้างใน พอปล่อยมาทีมันก็เลยจะค่อนข้างรุนแรงนิดนึง อ่า เป็นประมาณนั้นครับ
ใช่
ใช่ครับ
ครับ
สายเปย์ไม่แพ้คู่แรกใช่ไหม
เบสเท่าพี่เหนือไหมครับ
แต่ผมว่าต้องให้คุณเหนือเขานะอันดับหนึ่งอ่ะ ก็ต้องให้เขาอยู่ ใช่ใช่ครับ
เป็นไงบ้างครับอ่านกระแส feedback แล้ว
ก็รู้สึกว่าแบบอ่าทุกคนชอบกันเนาะแล้วก็ชอบที่ซีรีส์เราเป็นซีรีส์ที่แบบผ่อนคลาย
อืม
ช่วยแบบทุกคนที่ทำงานจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์แล้วเครียด มาดูกันตอนคืนแล้วก็ผ่อนคลายกัน ได้ยิ้มแย้มกันสนุกกับตัวละครเนาะก็พอจบแล้วก็รู้สึกวิวๆเหมือนกันว่าแบบตัวละครนี้จะจากไปแล้วจะแบบแบบจะจะไม่ได้เห็นตัวละครนี้ในแบบอ่าในฉายสดจากช่องสามอะไรอย่างนี้แล้ว หรือว่าเราส่งตัวละครกลับสู่นิยายอย่างเงี้ยก็รู้สึกวิวเหมือนกันใช่ครับ
อ่ะมาฟังสาวๆกันบ้างเออ
คู่ของเรายังไงอยู่แบบต้องหนุ่มๆครับ
ทำการหนุ่มๆอิจฉาเขาไหม
ค่ะก็เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับคู่ของของเราเนาะใช่ไหมถามว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดีเหมือนกันค่ะ แล้วก็ทุกคนก็ช่วยลุ้นไปกับคู่ของขวัญกับฝนเหมือนกัน ใน อี พี สุดท้ายก็ได้สมหวังละได้ อ่า ก็ได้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 หอมกันสักทีหนึ่ง
ได้หอมกัน
ใช่เพราะว่าขอขอหอมตั้งแต่ อี พี หนึ่งก็ไม่ได้เลยอ่าจนจน อี พี สุดท้ายค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ใจหายนิดนิดนึง เพราะว่าแบบเราอยู่อยู่กับเขามาปีกว่าเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นแหละเนาะ
อืม
อ่ะคุณน้องกับ feedback ที่แบบแฟนคลับแบบให้การตอบรับดีเรารู้สึกไงบ้างครับเราผู้หญิงแบบที่กระแสดีเลย
ก็รู้สึกแบบดีใจมาก ๆ ค่ะ ที่เห็นทุกคน enjoy ไปกับซีรีส์ของเรา
อืม
ทุกคู่ทุกความสัมพันธ์แล้วก็แบบอ่ะถ้าเป็นคู่เราก็ฝนได้เห็นความชัดเจนของตัวเองว่า
ใช่ อ่า
ว่าชอบของขวัญแล้วไม่พูดอะไร
เขินน้องเขินน้องเขิน
เออใช่ค่ะก็ได้ก็ดีใจที่ทุกคน enjoy ไปกับเราค่ะ
อ่ะอย่างอย่างเราด้วยอ่ะในเรื่องของเราก็โอ้โหหลายคนก็แอบหมั่นไส้เหมือนกัน
หนูใช่ไหม
เออเป็นไงบ้างตัวจริงเป็นไง
แต่หนูนกนะเออ
ไม่เป็นไรตัวสวยไงเออ กระแสกระแสเป็นไงบ้างคะ
กระแสก็โอเคก็มีคนแบบว่าหมั่นไส้ใดๆ ก็หนูก็โอเคค่ะ happy ค่ะ
ไม่กลัวเปลือกทุเรียนทุเรียนเนาะตอนนี้
ไม่กลัวค่ะมาเลย
เออ
อะไรนะ
พร้อมหนี
พอมีหนูก็วิ่งสิ อย่าปลาเปลือกปลาเนื้อมา
เออ
จะได้กิน
เออ มันหิวนะ
อ่ะสำหรับคู่เราวันนี้มาคนเดียว
มาคนเดียว
อ่าแต่ก็หวานเหมือนกันนะคู่เรา
อ่า
มาไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
กันนะครับว่า ก็ได้แบบว่าลงเอยกันสักทีเนาะแบบว่าเออแบบอ่าสุดท้ายแล้วตัวละครเอซี่ก็เข้าใจว่าแบบเออเราไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อใคร
ดีครับ
เขารักตัวเราในแบบที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบความรักที่แอบหลงรักนำเสนอมา
อ่า
happy ครับ
ฝั่งโน้นเลย ปิดท้ายคู่ของเรายังไง
เราก็หลังจากที่เป็นคุณแม่ลูกสาวมานาน
อ่ะพูดดังๆพูดดัง
แม่ลูก
เป็นคุณแม่ลูกสาวมานาน ต้องคอยผลักดันเพื่อนให้ไปในทางที่ถูกเนาะแบบเรื่องของเพื่อนเหมือนเรื่องของเราอะไรอย่างเงี้ยก็แต่อย่างเนาะก็จะเห็นว่า อี พี นี้ก็จะได้เห็นว่าส้มจะมีใครมาดูแลหัวใจหรือเปล่า
อ่า
สมหวังกันหมดแล้วก็จะได้เห็นค่ะ
คนข้างหลังหรือเปล่า
เออ
ยังไงนะ
แต่ในเรื่องคือส้มร้องไห้เก่งเหมือนกัน
ใช่เป็นนักร้องนำ
เออทำซีนคนอื่นเลย
ใช่ร้องไห้ตลอด
การทำงานกับน้องๆพี่เซนครับ
ครับ
ภาพรวมน้องๆกันนิดนึง
โอ้ทุกคนน่ารักมากครับ ใช่เราทุกคนพร้อมที่จะเรียนรู้ เริ่มต้นตั้งแต่แบบว่าหลายๆคนอาจจะแบบเป็นเรื่องแรกเลย มาแบบว่าตั้งแต่ basic เลยครับ มาฝึก acting กันมาฝึกในการทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งแบบว่าถ่ายทำกันอะไรอย่างเงี้ยผมเองก็ก็ใหม่เหมือนกันในมุมของผู้จัดอะไรอย่างเงี้ยน้องๆก็เป็นนักแสดงใหม่เหมือนกัน เราก็แบบว่าช่วยกันครับ จนซีรีส์เราออกมาแบบว่าประสบความสำเร็จเนาะนะครับผมก็ดีใจมากจริงๆต้องขอบคุณแบบน้องๆทุกคนมากนะครับ
ครับ
ครับ
พิเศษหรือว่ามีแฟน
โปรเจกต์อะไรพิเศษไหม
อ่ามีมีความพิเศษแน่นอน แต่ขออุบไว้ก่อนยังพูดไม่ได้จริงๆนะครับผมว่าเดี๋ยวจะมีอะไรแบบว่าอาจจะมีแบบว่า fan meet หรืออาจจะมีแบบอะไรพิเศษพิเศษมาให้เห็นกันครับผมแต่ว่าแน่นอนเดี๋ยววันเนี้ยจะมี line up ที่เราจะได้เห็นกันในโรงเลยว่า line up เรามีอะไรกันบ้างครับผม
อ่ามาถึงสุดท้ายนี้แล้วค่ะเซนน่ะรู้สึกยังไงกับว่าเวลาเห็นน้องๆเนี่ยตอนเนี้ยอ่าเล่นมาจนถึงวันสุดท้ายแล้วให้คะแนนน้องๆยังไงกันบ้าง
ครับ ให้คะแนน
ไหมเออ
ส่วนตัวผมถ้าให้คะแนนผมให้สิบเต็มทุกคนอยู่แล้วครับเพราะผมรู้สึกว่าทุกคนพยายามมาก ทุกคนสู้มาด้วยกันมาก เราอาจจะแบบว่าตกล่องกันมาก แต่ว่าเมื่อเราตกล่องกันเราช่วยกันพยุงกันขึ้นมาครับ เราเจออุปสรรคเราเดินไปด้วยกัน จนวันเนี้ยเราเดินมาถึง มันอาจจะเป็นตอนจบครับ แต่มันไม่ใช่จุดจบของอาชีพนักแสดง นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพนักแสดงหลายคนครับแล้วผมก็พูดตลอดเลยว่าผมดีใจมากที่น้องๆคนนี้ทุกคนเดินออกจากโรงนี้จบเรื่องนี้แล้วทุกคนเดินไปแล้วพูดว่าพวกเราคือนักแสดงเต็มตัว กับนักแสดงเรื่องแอบหลงรัก The Series ครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ